เรามาตามต่อนะครับ สูตรหวยโบราณของเซียนชินนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยปังเลยนะครับ แบบไม่ได้กลับเลยครับ งวดนี้เรามาไปต่อเช่นเคยนะครับ นี่คือสถิติของหวยเซียนชินนะครับ มาดูเลขวิ่งกันครับ วิ่งบน 6 กับ 7 ท่านฟันธงตัวเดียวนะคือ 7 นะครับ ล่างนะครับ 4 กับ 5 นะครับ ท่านฟันให้ตัวเดียวคือล่างคือ 4 นะครับ อันนี้คนที่ชอบวิ่งนะครับ คือเลขเหนื่อยนะครับ ต่อไปเมื่อประกบมันเข้าเอาเลขล่างก่อนครับ ล่างก็มี 4 9 5 0 4 4 ก็ 4 1 4 0 นะครับ เซียนชินท่านบอกว่าฟันธงเม็ดเดียวเลยครับคือ 50 นะครับ อันนี้คือหวยล่างนะครับ ต่อมาเรามาหวยบนนะครับ บนเซียนชินขั้นต้องให้ 72 73 71 81 62 63 70 นะครับ เซียนชินฟันธงแค่ 2 ตัวนั่นคือดอกจันนะครับ คือ 72 และ 73 นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ว่าไม่ว่ากันนะครับ ดูสถิติงวดที่ผ่านมานะครับว่าปังจริงหรือเปล่านี่ครับ เซียนชินให้น้อยนะครับงวดที่ผ่านมาหวยออกข้างบน 583 83มีไหมครับมีครับนี่คือ 83 นะครับ ท่านบอกว่าเลขล่างครับเลขวิ่งครับนี่ครับ 7 กับ 8 ข้างบนออก 83 ล่าง 4 กับ 5 ออกข้างล่างคือ 42 นะครับ อันนี้คือหวยงวดที่ผ่านมาครับ งวดต่อไปนะงวดวันที่ 1 กันยานี่คือสูตรหวยโบราณของเซียนชินนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับย้ำเลขวิ่ง 6 7 ท่านฟันธงตัวเดียวเป้งๆนะครับ 7 ล่าง 5 กับ 4 ฟันตัวเดียวนะครับ 4 ครับ เลขล่างครับ ท่านก็ดอกจันตัวเดียวคือ 50 บนนะครับ ดอกจันคือ 72 กับ 73 ครับ นี่คือสูตรหวยโบราณของเซียนชินนะครับ ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับ เข้ามาอย่าลืมนะครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ นี่คือสูตรหวยโบราณของเซียนชินงวดนี้ ขอให้แฟนคลับ FC ของเซียนชิน ขอให้ปังปังงวดที่ผ่านมางวดนี้หวัดดีครับ